สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเค้กใบเตยหอมๆนุ่มๆอร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ วันนี้จิ๊บทำเป็นถาดสี่เหลี่ยมนะคะ สำหรับใครที่มีมะพร้าวอ่อนและชอบเค้กใบเตยนะคะ ลองทำสูตรนี้ดูค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หวานกำลังดีด้วย ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปทำน้ำใบเตยกันเลยค่ะ ใบเตยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ใบค่ะนำมาหั่นนะคะ เป็นท่อนเล็กๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะนำไปใส่เครื่องปั่นนะคะ ประมาณครึ่งนึงค่ะ ก็กะๆเอานะคะ ที่เหลือก็เอาไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ใส่น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นละเอียดเสร็จแล้วนะคะ กรองด้วยกระชอนตาถี่หรือผ้าขาวบางค่ะ กากใบเตยเราก็ทิ้งไปนะคะ ใบเตยส่วนที่เหลือนำใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ เราจะปั่นอีกรอบนึงนะคะ ครั้งนี้เราจะใช้น้ำใบเตยที่เราปั่นรอบแรกนะคะ มาปั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีนี้นะคะ เราจะได้น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ สีของเขาจะเขียวและมีความหอมมากๆเลยค่ะ อ่ะ ปั่นให้ละเอียดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วนำไปกรองใส่กระชอนเหมือนเดิมนะคะ กรองเอาแต่น้ำใบเตยค่ะ ก็ใช้พายางกดๆๆนะคะ ให้น้ำใบเตยออกมาให้หมดค่ะ กากก็เอาทิ้งไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยสีเขียวเข้มแบบนี้เลยนะคะ พอเอาไปทำขนม ขนมของเราก็จะสีสวยมากๆเลย เราไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเลยนะคะ อ่ะ พอทำน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมเนื้อมะพร้าวอ่อนกันค่ะ วันนี้นะคะ จิ๊บจะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวเผานะคะ ใครจะใช้มะพร้าวสดเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้จิ๊บได้มะพร้าวเผามาเยอะนะคะ จิ๊บก็เลยจะเอามาทำเค้กค่ะ เราก็จะเฉาะเอาน้ำมะพร้าวออกนะคะ ใช้มีดอิโต้นะคะ ค่อยๆเคาะเคาะรอบๆมะพร้าวนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกค่ะ แบ่งมะพร้าวเป็นครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ขูดเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ จิ๊บจะใช้ที่ขูดมะพร้าวเนี่ย ขูดให้เป็นชิ้นตามชอบเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวส่วนนี้นะคะ เราจะเอาไปแต่งหน้าเค้กค่ะ นี่ค่ะ เค้กสูตรนี้นะคะ จิ๊บจะใช้มะพร้าวประมาณหนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ พอเราเตรียมมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมทำตัวเค้กกันค่ะ จิ๊บก็จะตวงวัตถุดิบแล้วก็เตรียมพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วอร์มเตาอบไว้เลยค่ะ เวลาเราทำเค้กเสร็จเราจะได้เข้าอบได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาทำส่วนของไข่แดงนะคะ ไข่แดงเบอร์หนึ่ง สามฟองค่ะ ใส่น้ำตาลป่น ยี่สิบ กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จิ๊บใช้น้ำตาลป่นก็จะคนละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ใส่กะทิหรือนม สี่สิบห้า กรัม วันนี้จิ๊บใส่กะทินะคะ ใส่น้ำใบเตยที่เราปั่นไว้ หกสิบ กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันพืชนะคะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ ห้าสิบ กรัม แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปแป้งเค้ก หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม วันนี้จิ๊บใช้แป้งบัวแดงนะคะ ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ทีนี้ก็ร่อนลงไปเลยค่ะ พอร่อนเสร็จแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนจากตรงกลางออกมาด้านนอกนะคะ คนให้พอเข้ากันค่ะ อย่าคนนานนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหนียวแล้วเค้กของเราจะไม่นุ่มฟูค่ะ พอคนเสร็จแล้วเนื้อแป้งของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปทำส่วนของไข่ขาวหรือเมอแรงกันค่ะ ไข่ขาวเบอร์หนึ่ง สามฟอง จิ๊บจะใส่ครีมออฟทาทาลงไปเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ใช้เครื่องตีมือตีความเร็วสูงให้เป็นฟองหยาบค่ะ ใส่น้ำตาล ห้าสิบห้า กรัม จิ๊บแบ่งใส่สามรอบนะคะ พอใส่ลงไปแล้วตีไปสักพักนึงนะคะ แล้วก็ทยอยใส่รอบที่สอง รอบที่สามลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้ตีต่อค่ะจนตั้งยอดนะคะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ เขาก็จะเงาและเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยค่ะ ถ้าตีปริมาณเยอะๆนะคะ เขาจะฝืดมือเลยค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะ อ่ะพอเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกขึ้นมาดูค่ะ ว่าเมอแรงของเราได้ที่หรือยังนะคะ นี่ค่ะ ตีให้ตั้งยอดแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นเหมือนเป็นปากเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ พอได้ที่แล้วตีความเร็วต่ำเพื่อตัดฟองอากาศประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ อ่ะพอตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมทั้งสองส่วนของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราจะนำมาผสมกันนะคะ ตักส่วนของไข่ขาวหนึ่งในสามส่วนลงไปในส่วนของไข่แดงค่ะ เราจะเอาไปนำร่องก่อนนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือค่ะ ทำเร็วแต่เบามือนะคะ เอาแค่พอเข้ากันดีไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้ค่ะ แล้วตักส่วนไข่ขาวส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ทำเร็วแต่เบามือนะคะ ถ้าทำแรงเค้กของเราจะยุบค่ะก็ตะล่อมให้เข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้รองกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม แปดคูณแปด นิ้วค่ะ เนื้อเบตเตอร์ของเราก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนเทใส่พิมพ์ ทีนี้ก็เกลี่ยหน้าขนมให้เรียบค่ะ จิ๊บก็ใช้พายางเนี่ยแหละค่ะเกลี่ย พอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ กระแทก หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วเราจะแต่งหน้าเค้กด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้นะคะ ก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ก็เรียงได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเราตีเมอแรงตั้งยอดอ่อนเกินไปนะคะ เนื้อมะพร้าวจะจมลงไปค่ะ เค้กสูตรนี้เราจะแต่งหน้าเค้กเราจะตีเมอแรงให้ตั้งยอดแข็งหน่อยนะคะ เวลาเราแต่งหน้าแล้วเนื้อมะพร้าวจะได้ไม่ยุบลงไปเนาะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนำไปเข้าอบค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างปิดพัดลมเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ จิ๊บอบไป ยี่สิบห้า นาทีค่ะ หน้าเค้กก็สีเหลืองสวยใช้ได้แล้วค่ะ ก็เอาออกมานะคะเคาะหรือกระแทก หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เพื่อปรับโครงสร้างของเค้กนะคะ แล้วพักเค้กให้เย็นค่ะ พักในพิมพ์เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเค้กเย็นเสร็จเรียบร้อย เราจะเอาออกจากพิมพ์กันนะคะ จิ๊บก็จะใช้มีดเล็กๆเนี่ยแซะขอบก่อนนะคะ เพราะว่าขอบของจิ๊บไม่ได้รองกระดาษไขเนาะ แล้วก็กลับด้านเค้กนะคะ แล้วก็ดึงกระดาษไขออกค่ะ แล้วจิ๊บก็จะใช้กระดาษรองเค้กเนี่ยรองนะคะ กลับด้านอีกทีนึงนะคะ เอ่อ สำหรับขอบนะคะจะตัดออกหรือไม่ตัดออกก็ได้นะคะ ถ้าจิ๊บทำกินเองจิ๊บจะไม่ตัดออกนะคะ เพราะว่าเสียดายเนาะ เขาก็อร่อยเหมือนกัน แต่วันนี้จิ๊บทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นเนื้อเค้กนะ จิ๊บก็จะตัดออกค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนื้อขนมนะ นี่ค่ะ เนื้อขนมก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คือหอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เนื้อเค้กสวยมากๆเลยค่ะ นุ่มมากๆเลยด้วยนะคะ นุ่มฟูและเนื้อละมุนมากๆเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาตัดนะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะจิ๊บจะตัดเป็น เก้า ชิ้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ สวยน่ากินมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อร่อยมากๆด้วยนะคะ นุ่มฟูหอมและหวานกำลังดีค่ะ เป็นเค้กที่ทำง่ายๆนะคะ ทำกินหรือทำขายก็ได้ค่ะ อ่ะ จิ๊บจะบีให้ดูเนื้อเค้กนะคะ ว่าเนื้อเค้กนุ่มฟูแค่ไหนนะคะสำหรับใครที่ทำแล้วทานไม่หมดนะคะ สามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้ ห้าถึงหก วันหรือประมาณอาทิตย์นึงค่ะ หรือถ้าใครอยากใส่กล่องนะคะ จิ๊บใส่กล่อง บี พี ศูนย์ศูนย์ ค่ะ จะพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำขายได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ